เรื่องที่ 6 ค่ะทุกคน เรื่องที่ 6 เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบไอยูเล่นอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าเราอะคือชอบไอยูมาก แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกๆที่เราดูแล้วก็ไอยูเล่นนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราลดน้ำหนักด้วยทุกคน ใครอยากรู้เกี่ยวกับ trick ลดน้ำหนักหรือว่าเราลดตามไอยูยังไงในเรื่องนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ถามมาได้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน เราลดจาก 72อะเหลือ 52อะทุกคนภายใน 3 เดือนจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะทุกคน มาถึงซีรีส์นะคะทุกคนซีรีส์เรื่องนี้คือแบบเป็นซีรีส์ยุคแรกๆเลยที่เราดูแบบสมัยนั้นยังไม่มี Netflix แต่ตอนนี้เขาเอามาใส่ Netflix แล้วนะคะ ก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังเนาะเป็นแบบตัวละครเด็ก 6 คนนะคะ เด็กมปลายที่แบบอยากที่จะเข้าวงการบันเทิงก็จะมีทั้งร้องทั้งเล่นทั้งเต้นทั้งแบบการแสดงอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวหลักๆอะตอนนี้ก็คือเป็นตัวพ่อตัวแม่กันในวงการบันเทิงหมดแล้วนะคะ สมัยนั้นนะ 2PM ดังมากMiss A ดังมากนะคะ ก็คือซูจีเนาะแล้วก็เทียร่านะคะจียอนเทียร่าก็คือดังมาก แล้วก็ตอนนั้นไอยูอะก็คือมาช่วงแรกๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งแบบตอนนี้6คนนั้นก็คือตอนนี้ก็คือเป็นตัวพ่อตัวแม่กันหมดแล้วนะคะ ทุกคนใครอยากดูก็ไปดูได้เป็นแบบยุคแรกๆเป็นซีรีส์ยุคแรกๆก็แบบเป็นแบบการทำตามความฝันของเด็กมัธยมอารมณ์แบบเดบิวต์แล้วก็แบบไป trainee ก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเรื่องนี้คือติดทั้งแบบทั้งเพลง ติดทั้งเนื้อเรื่อง แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนั้นชอบแท็กยอน 2PM มาก ก็เลยดูแล้วก็ติดติดหนักมากใครแบบชอบหนังแนวๆทำตามความฝันเด็กมปลายน่ารักน่ารักอยากย้อนวัยหรือว่าเป็นติ่งพี่ลี่หรือว่าเป็นติ่งคนอื่นเงี้ยก็ลองไปดูกันได้ที่สำคัญก็คือผอคือเบยองจุนนะทุกคนคิดดูแล้วกันแบบคือแต่ละคนคือแบบตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย